มาสวัสดีเพื่อนๆชาว FC Mobile ครับมาเก็บดาวกันหน่อยครับ เจอของแข็งนะ115นะครับ
Всем привет! Футбол снова собрал нас вместе. Отличный день для хорошей игры.
มา 442F ครับ
Константин Генич и Георгий Черданцев комментируют эту встречу для вас сегодня.
113 เจอโอ้ โหเจอว่า 116แล้วนี่
От этой встречи мы ждем максимум голов и яркой игры с обеих сторон.
โอ้โห ตึงเปี้ย
Лучший футбол только для вас.
มาดูครับไหวไหม
Что не дождусь начала матча, Константин.
Очень ждем начала игры. На бумаге расклады перед этой игрой были фантастическими.
ลุย มาเจอสูตรผมหน่อย
Посмотрим, как это будет на поле.
ยกไป กานิชาโอ้โหยังได้ทุ่มครับ
Из-за боковой мяч будут вводить.
เฮ้ยมาเอาบอลหน่อยสิเพื่อน โอ้โหไม่มีตัวบอลเลยมาเอาไปเทน
Александр Арнольд.
ไปสโคโยกแล้ว ปัดจอ
Бить можно и забивать.
ติดเซฟ
Хорошо играет вратарь. Это вопрос концентрации.
โอ้โหปีเตอร์เช็ค
Голкиперу в любой момент нужно быть готовым к удару.
มา โคกไป
Здорово защитник выносит мяч.
โอเคเข้าทางในเวส คานามาเทนครับ
Трент Александр Арнольд.
เทนไหลต่อมาดีอาร์ตค่อยๆเล่นครับ
Есть партнеры в атаке с ним.
ยัดมาลูกนี้โอเว่นโยกแล้วปั่นนิ่มๆออฟติด
Ну решай же!
เซฟ ซ้ำ
Нужно продолжать играть.
เฮ้ย
Он бьет головой и...
โอ้โห
И вратарь забирает этот мяч.
เหนียวจังวะ
Очень хороший получился удар, но голкипер свою команду выручает.
โอ้โห 3ช็อตเน้นๆนะครับเนี่ยปีเตอร์เช็ค มาได้รีวิวปีเตอร์เช็คแล้วเนี่ย
Руд Гуллит.
ไม่ต้องมีนักเตะก็ได้ครับรีวิวของคนอื่นก็ได้นะ สูตรไหนวะเนี่ย นะเดี๋ยวลองฝีมือ
Руд Гуллит.
ปีเตอร์เช็คหน่อยครับเซฟไป3ดอกแล้ว มาผมจะยิงปีเตอร์เช็คได้ไหมวันนี้มาดูกัน
Лионель Месси. Руд Гуллит. Яя Туре с мячом.
โอเค เข้ามือครับ
Как же здорово выходит вратарь и добирается до мяча.
คาน คว้าออกมาครับ เบิ้ลไป
Майкл Оуэн.
วิ่งดิ จะหา จังหวะจ่ายขึ้นหน้าครับไม่
Хороший отбор.
ได้
Мяч теперь будет у соперника.
โอ้โห โยฮันครับครับฝั่งขวานี่เมสซี่ครับ
Гаринч.
สุดจัดตัวเขา มาดูว่าผมเอาอยู่ไหม แทง มาโอเว่น
Майкл Оуэн.
ไปครับไหลเข้ามาแบบนี้ก็ยิงอุ้ยติดเซฟ
Гаринча. Удар отбит, но игра продолжается.
ซ้ำโอ้โห
Челси будет подавать угловой удар.
เฮ้ยมันเหนียวจังวะ
Для них это шанс выйти вперед.
แบบลุกขึ้นมาไวมากครับ เฮ้ย ยิง
И что он сделает здесь?
ไม่ได้ เฮ้ย โอ้ยกุกยังไงโอ้ยไม่ได้เลย มา ครับ
Отлично в прессинге сыграно и вернули себе мяч.
สโคโยกแล้วปั่นโอ้โห
Не получается его остановить.
รับสบาย
Красивый бросок вратаря и прекрасный сейв.
ทำไม แขนยาวจังวะปีเตอร์เช็ค แล้วแบบ ลุกไวมากครับจังหวะ
И на этом первая половина матча подошла к концу.
ซ้ำนี่ มาไวมากครับ
Далее перерыв.
โอ้โหสุดจัดว่ะปีเตอร์เช็ค โอ้ยิงกี่ครั้งวะเนี่ย ยิงหลายครั้ง แล้วนะครับน่าจะ6 ครั้งได้มั้ง
Продолжаем, впереди второй тайм.
ติดเซฟหมดเลยนะ เฮ้ย โอเค โอวิวมา ครับเนี่ยมีพื้นที่ครับมีพื้นที่ เล่นกัน 3ตัวหาจังหวะยกโอ้ไม่ขยับเลยนะขวาขยับครับมาครับ
Майкл Оуэн.
มาครับกานิชาครับ
Это Гаринча.
กานิชาโอ้กระตุกปาดไปยิงโอเคมัน
Надо забивать!
ต้องแบบนี้
И они все-таки забили.
จะ จอ ครับ
Счет в матче открыт.
แม่กระตุกมา
Вела команда игру, контролировала мяч, создавала моменты и забила вполне заслуженный гол.
ช่วงจะทำประตู พอดีเลยนะ ครับ ดีได้ ประตูนะ
1-0 сейчас
ต้องยิงจ่อๆแบบนี้ครับ
Месси. Лионель Месси.
ยิงปั่นกินยากครับปีเตอร์เช็ค เพราะ ว่าแขนค่อนข้างยาวนะครับตัวค่อนข้างสูงนะ
Это Йохан Кройф. Пас на Давида Жинола.
มา คานาเบิร์นมาสโคครับสโคมาขวาเติม
Фабио Каннаваро.
แล้วมาอีกครับกา
Майкл Оуэн. Это Гаринча.
นิชาครับไปครับไปยาวๆกานิชากด เต็มๆโอ้โห
Ну и пробить надо. Нужно играть, вратарь не сумел забрать мяч.
อย่างครับ ขอเน้นๆนี่ครับต้อง ยิงจ่อๆแบบนี้
Опасно тут Гол! Он отлично использует свой момент и оформляет дубль.
เบลจัดให้ 2ประตูครับนี่ เอาหัวใจไป1ดวง
2-0.
มาครับ
Счет теперь, кто знает, может быть, еще голы мы увидим.
นำแล้ว ครับ 2-0 แบบนี้ก็
Капдевил.
มี ความหวังครับมีเปอร์เซ็นต์จะชนะครับ
Давид Жинола. Командам 20 минут осталось играть в этом матче.
เฮ้ย กิโนล่า ครับเฮ้ยครับแตงวะเบียดดิเพื่อน
Вот это момент у него!
โอ้โห คมกริบเลยว่ะจิ โนล่า
Должен придать дополнительных сил этот гол команде.
ยิงคมจัง วะ
Еще один и счет будет равный. Сейчас они поведут вперед.
ผมไม่แน่นะ ครับไล่มาแล้ว 2-1
Трент Александр-Арнольд.
กดสุดไป เฮ้ยเบียดดิเพื่อน โอ้โหกานิชาเบียดสู้ไม่ได้ครับ ขอเปลี่ยนตัวก่อน
Блан с мячом.
เอาโอเว่นออก
Мяч у Зидана. Давид Жинола.
เชฟชิงโก้ลงมา
Йохан Кройф.
มาตั้งรับ ครับ
Давид Жинола.
เหลือ10นาทีสุดท้ายตั้งรับเลย
Последний шанс у них есть матч спасти. Нужно использовать.
สโคโอเคจ่ายติดครับเอ้าบอลเข้าทางเขาอีกเอาเล่นอะไรโอ้
Совершенно ненужная потеря мяча.
ค้าง โอ้โหเน็ตหาย โอ้ยก็จะจบ
С трудом сейчас мы слышим друг друга.
แล้วอย่าเพิ่งหาย
Болельщики перекрикивают нас.
โอเว่นครับ
Похоже, они
โอ้โห
сейчас сойдут с ума.
เบลไม่ขยับต่อวะ
Да, болельщики понимают, что, возможно, это решающий момент матча. Хотят максимально поддержать.
เฮ้ย โอ เคจบเกมครับก็
И на этом матч завершен.
ชนะไปครับ 2-1
Победу сегодня празднует Челси.
Очень упорный матч получился, и разница в счете всего в один гол отлично отражает происходившее на поле.
เฉือน โอ้ปีเตอร์ เช็คนี่เหนียวจริงนะครับ ครึ่งแรกนี่เซฟ ไป
Тяжелый матч и тяжелая победа.
หลายครั้งนะครับ เนี่ยครับยิง9เข้ากรอบ9นะครับเซฟไป7ครั้งนะ เซฟเน้นๆนะครับ ได้2ลูกนะค่อนข้างเหนียวนะปีเตอร์เช็ค นี่รีวิวนักเตะที่ไม่ใช่ของตัวเองนะครับ14ดาว ไปเดี๋ยวออกไปดูตั้งค่าหน่อยครับมีเพื่อนๆขอดูตั้งค่านะ ไปที่ตั้งค่า gameplay ครับ นี่ก็ดูตามได้เลยนะครับเพื่อนๆ คนไหนอยากตั้งตามก็ดูได้เลยนะครับ นี่ครับผมจะไปช้าๆนะ เนี่ย นี่ครับสลับอัตโนมัตินะ เปิดครับแล้วก็ AI ก็เปิดนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับใครยังไม่ติดตามฝากติดตามด้วยนะ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ